สถานการณ์จนถึงขณะนี้ผมเรียนหุ้นส่วนนะการเมืองไม่ปกติ พร้อมจะเข้าสู่กระบวนการเปลี่ยนแปลงหลังการ จัดเทศกาลสงกรานต์แล้วเสร็จซอฟต์พาวเวอร์ก็ไม่ประสบความสำเร็จนะครับจากนี้ไปจับตาการเมืองให้ดียิ่งลักษณ์กลับมาไม่กลับมาเป็นประโยชน์ของยิ่งลักษณ์เป็นประโยชน์ของตระกูลเขาไม่ได้เป็นประโยชน์ของประชาชนแต่อย่างใด สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihoknews นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจ ก็คงจะเป็นเรื่องของยิ่งลักษณ์ชินวัตรจะเดินทางกลับมายังประเทศไทย
ก็รู้จักกันทั้งนั้นอ่ะเลยก็บางทีคุยกันไม่รู้คุยเรื่องอะไรบ้างก็รู้จักกันคุยการเมืองกันไปนะครับก็ หลายคนเขาก็ อยากทำงานให้บ้านเมืองแต่ว่าบางทีบางครั้งมันก็ต้องทุกอย่างก็มีจำกัด ก็อีรัฐมนตรีก็มีสามสิบหกทั้งรวมนายกด้วย ก็ต้องมีจำกัด
คุณแล้วประชาธิปัตย์เข้าร่วม
แล้วมีความมีความเป็นไปได้ไหมคะมีความเป็นไปได้ที่ปช
เอ่อ
ไม่ทราบฮะต้องถามท่านนายก
ปจะเข้ามา
ถามท่านนายกนะ
แล้วแล้วตอนที่คุณทักษิณคุยกับตัวแทนพรรคประชาธิปัตย์ที่พบกันบังเอิญเจอกันหรือเจอกันเนี่ยค่ะมีการพูดคุยไหมคะ
ก็กินกินกาแฟกันธรรมดา ครับนะ
ถ้าคุณอุ๊งอิงเนี่ยค่ะจะมีโอกาสเข้าไปนั่งเป็นรัฐมนตรีใน
ไม่เลยใครใครผมอะ
คุณอุ๊งอิงค่ะ
อ๋อยังยังยังนี่ยังไม่เป็น ยังยังขอทำงานพรรคถึงรู้ยังอยากนั่งทำงานพรรค
ท่านคะได้มีโอกาสกลับมาเชียงใหม่รัฐบาลเนี่ยค่ะได้มองไว้ไหมคะว่าจะช่วยเรื่องอะไรบ้าง
โอ้เขามีอะไรเขา รัฐบาลเขาเก่งอยู่แล้วมีอะไรเขาก็ปรึกษาเป็นเรื่องๆไป ถ้าปรึกษาก็ปรึกษามาผมก็ให้คำแนะนำไป จาก
ข่าวนี้เกิดขึ้นหลังจากที่ทักษิณชินวัตรนะครับได้เดินทางมายังจังหวัดเชียงใหม่แล้วก็ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนนะว่าปีข่าวดีนะก็ยิ่งลักษณ์ก็บอกว่าปีหน้าก็จะเดินทางกลับมายังประเทศไทย ก่อนหน้านั้นยิ่งลักษณ์ก็มีการอวยพรทักษิณในช่วงเทศกาลสงกรานต์นะช่วงปีใหม่ ว่าปีหน้าเจอกันนะซึ่งทักษิณก็เชื่อว่าเขาจะเดินทางกลับมายังประเทศไทยนักข่าว
ค่ะ มาสงกรานต์ทำบุญที่วัดเชียงใหม่แบบนี้นี่คิดถึงนายกปูไหมคะทุกปีก็ก็อยู่อวยพรกันที่เมืองนอกทุกปีเลย
อ๋อครับครับ ครับ นายกปูก็อวยพรสงกรานต์ก่อนออกเดินทางมาจากกรุงเทพ ก็เลยบอกว่าเดี๋ยวปีหน้าเรามาทำบุญด้วยกัน
ค่ะ ข่าวดีไหมคะท่านทักษิณ
อันนี้อันนี้คือว่าจะหมายถึงว่ากลับมา
หมายถึงแน่ชัดแล้วใช่ไหมคะ
เมื่อปีสงกรานต์ปีหน้านายกปูคงได้มีโอกาสได้ทำมาทำบุญ
อันนี้เป็นข่าวดีเลยไหมคะท่านทักษิณ
ครับก็ไม่ไม่ทราบฮะแต่ว่าคือตอนที่ผมจะกลับเนี่ยผมก็ มีความมุ่งมั่นอย่างเดียวว่า เราอยากกลับบ้าน
ค่ะ
แต่ไม่รู้กลับอย่างไรเมื่อไหร่ยังก็ก็ก็คิดมาตั้งแต่วันแรกที่ออกไป ว่าจะต้องกลับให้ได้แต่กลับอย่างไรไม่รู้
ค่ะ
กลับเมื่อไหร่ก็ไม่รู้อีกนะครับ
แล้วท่านนายกปูได้ได้ได้เอ่ยมาแล้วใช่ไหม
มาหลายๆเดือนแบบนี้
ช่องทางเดียวกันไหมคะ
คะว่าจะกลับ
นายกปูอยากกลับอยู่แล้วเหมือนกันฮะ
ก็ไปถามนะทักษิณว่ารู้สึกยังไงที่มีคนวิพากษ์วิจารณ์เขาเขาบอกเขาไม่สนที่ผ่านมาเขาเนี่ยก็ถูกยัดเยียด นะไปหลายคดีแต่ยิ่งลักษณ์โดนแค่คดีเดียวนะฮะก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรยิ่งลักษณ์ก็สามารถเดินทางกลับมายังประเทศไทยได้ในขณะที่เศรษฐาทวีสินนะก็บอกว่า ไม่ได้มี การวางข้อตกลงหรือส่งสัญญาณมายังรัฐบาลแต่อย่างไรก็ตาม นะเขาก็จะทำการหารือในการปรับคำตรีหลังจากที่เมื่อวานนี้ปฏิเสธฮะว่าจะไม่มีการปรับคำตรี
แล้วใช่ไหมคะในเรื่องของการปรับคณะรัฐมนตรี
แน่นอนครับการปรับเปลี่ยนอะไรเนี่ยนะครับมันก็ต้องค่อยๆเปลี่ยนค่อยๆไป นะครับบางไม่ได้บอกที่มีการปรับพรุ่งนี้มะรืนนี้แต่ถ้าเกิดมีการปรับเนี่ย ก็ต้องชัดเจนว่าเหมาะสมถูกต้องถูกเวลานะครับผมเชื่อว่าทุกท่านเข้าใจถ้าเกิดจะมีการปรับเกิดขึ้น ปรับออกไปแล้วก็สามารถปรับเข้ามาใหม่ได้แน่นอนครับเอาคำเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนไปที่ตั้งนะครับเจ็ดเดือนที่แล้ว กับวันนี้สถานการณ์ก็ต่างกัน นะครับบางอย่าง เรายังทำไม่ดีพอบางอย่างเราทำที่เราทำได้ดีแล้ว นะครับก็ต้องมาพิจารณาทั้งหมดโดยองค์รวมทั้งหมด
เชิงงานสังเคราะห์นะฮะเรื่องของยิ่งลักษณ์ก่อนนะผมเรียนหุ้นส่วนมาตลอดนะว่ายิ่งลักษณ์จะเดินทางกลับมายังประเทศไทยไม่กลับมายังประเทศไทยมันไม่ได้เป็นประโยชน์ของประชาชนเป็นประโยชน์ของเขาและครอบครัวเขา นะครับยิ่งลักษณ์ทำผิดนะฮะก็เหมือนทักษิณมาถ้าผิดก็รับโทษไป นะฮะส่วนเหมือนจะกระพบเป็นแขกลับมาแล้วทำไงก็ประกันตัวไปจบแค่แค่นั้นไม่เคยมีใครห้ามขัดหรือขัดขวางการประกันตัวนะครับส่วนอ้างว่าลี้พงลี้ภัยก็เขาก็ทำความผิดต้องลี้ภัยทำไมก็มาสู้คดีถ้าไม่ผิด นะถ้าคิดว่าตัวเองรอดก็กลับมาตัวเองไม่ผิดก็กลับมาสู้คดีไปแต่คิดว่าตัวเองผิดก็ต้องหนีไปตลอดชีวิต นะครับเรื่องการกลับมาของยิ่งลักษณ์ไม่กลับมาของยิ่งลักษณ์ได้รับสิทธิพิเศษไม่รับสิทธิพิเศษ ผมว่ายิ่งเขาได้รับสิทธิพิเศษประชาชนยิ่งเห็นเชิงประจักษ์มากขึ้น นะครับเรื่องของความยุติธรรมการเห็นเรื่อง failed state นะครับมากขึ้นนะครับ และส่งผลทำให้ประชาชนหูตาสว่างมากขึ้นนะครับการที่ทักษิณได้รับสิทธิพิเศษเป็นนักโทษเทวดาเป็นบุคคลพิเศษแก่คนอื่นติดคุกก็ไม่ติดนะไม่ยอมรับความจริงนะคราวนี้ก็บอกว่าหามีการยัดให้เขาทั้งที่เขาเขียนพระบรมราชโองการรับสารภาพไปเรียบร้อยแล้ว นะครับซึ่งเหตุการณ์ลักษณะดังกล่าวคงสะท้อนให้เห็น นะครับว่า กลับมาไม่กลับมาไม่ใช่ปัญหาแต่ที่ปัญหาขณะนี้กระแสข่าวที่เกิดขึ้นตอนนี้ เขากำลังหนีเกมเพราะสถานการณ์ของรัฐบาลไม่ปกติการเคลื่อนไหวของทหารก็ไม่ปกติ นะครับทัพเรือก็เคลื่อนไหวนะไม่รู้ยิงเรือประมงที่ไหนเรือประมงของใครไม่รู้เรือประมงของพิธาหรือเปล่า ก็เคลื่อนไหวอย่างไม่ปกติ นะครับสถานการณ์จนถึงขณะนี้ผมเรียนหุ้นส่วนนะการเมืองไม่ปกติพร้อมจะเข้าสู่กระบวนการเปลี่ยนแปลงหลังการ จัดเทศกาลสงกรานต์แล้วเสร็จซอฟต์พาวเวอร์ก็ไม่ประสบความสำเร็จนะครับจากนี้ไปจับตาการเมืองให้ดียิ่งลักษณ์กลับมาไม่กลับมาเป็นประโยชน์ของยิ่งลักษณ์เป็นประโยชน์ของตระกูลเขาไม่ได้เป็นประโยชน์ของประชาชนแต่อย่างใด ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
แผ่นดินแห่งนี้นั้นมีค่าล้น ด้วยเลือดของบรรพชน หลั่งล้นรถแผ่นดินไทย จึงควรระลึก สำนึกไว้ในหัวใจ บุญคุณแผ่นดินยิ่งใหญ่ต้องกตัญญูกตเวที จะชนชั้นไหนก็ไม่สำคัญ คุณค่าของคนเท่ากัน หากเรานั้นเป็นคนดี เกิดบนกองทองหรือเกิดบนกองธุลี ขอให้ทำความดีเป็นคนดีเพื่อแผ่นดินไทย เสียสละ ซื่อสัตย์และสุจริต สิ่งใดที่เป็นสิ่งผิดแม้เพียงนิดไม่คิดไกลไกล บ้านเมืองศักดิ์สิทธิ์ อย่าได้คิดบ่อนทำลายไม่หวั่นอิทธิพลใดๆชาติไทยเราต้องแหนห่วง เหนื่อยยากแค่ไหนก็อย่านายหนี จงยึดถือความดีเหมือนมณี ประดับสวง พื้นแผ่นดินไทย บุญคุณ มากมายใหญ่หลวงขอให้คนไทยทั้งปวงทำดีตอบแทนแผ่นดิน เสียสละ ซื่อสัตย์และสุจริต สิ่งใดที่เป็นสิ่งผิดแม้เพียงนิดไม่คิดไกลใกล้ บ้านเมืองศักดิ์สิทธิ์ อย่าได้คิดบ่อนทำลายไม่หวั่นอิทธิพลใดๆชาติไทยเราต้องแหนห่วง เหนื่อยยากแค่ไหนก็อย่านายหนี จงยึดถือความดีเหมือนมณี ประดับสวน พื้นแผ่นดินไทย บุญคุณมากมายใหญ่หลวงขอให้คนไทยทั้งปวงทำดีตอบแทนแผ่นดิน